สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งเมืองไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องกินข้าวกับยายทิพย์พี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์สิพามาผัดกะเพราหมูพี่น้องจ้ะเครื่องปรุงของเขาก็มีน้ำมันพืช ซอสหอยซีอิ๊วหวาน น้ำตาล ซอสปรุงรส น้ำปลาพริกกระเทียมรสดีหมู ผงชูรส เนื้อหมูใบกะเพราพี่น้องจ้ะ เขาก็มาผัดกระเทียมผัดพริกพี่น้องผัดพริกผัดกระเทียมเคี่ยวให้มันหอมๆซะก่อนพี่น้องเขาก็จังสิเอาหมูลงตอนนี้เขาก็เคี่ยวกระเทียมก่อนหอมทะลุจอเลยค่ะ ยายก็สิใส่หมูลงไปพี่น้องผัดหมูกับพริกกับกระเทียมให้เข้ากันหอมๆพี่น้องรวนหมูให้สุกก่อนเพราะว่าหมูมันก็สุกยากจักหน่อยผักเฮามันเป็นผัดใบกะเพรามันสุกบ่ยากพี่น้องก็ผัดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งทิ้งไว้ก่อน คือว่าเขารวนหมูเขาผัดหมูนะพี่น้องผัดให้หมูสุกไปเลย ที่นี่เขาก็มาปรุงรสเลยพี่น้อง ใส่ผงชูรสรสดีลงไป ผัดให้เข้ากันทีนี้ยายก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ทีนี้ยายก็จะใส่น้ำปลา ซอสหอย แล้วก็ ซอสปรุงรสซีอิ๊วหวานใส่นิดหน่อยพี่น้อง ใส่เพราะเป็นสีสันสิได้สวยงามแซ่บพร้อมพี่น้องจ๋าแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้อง ที่นี่ยายก็สิใส่กะเพราลงไปพี่น้องกะเพรานี่มันสุกบ่ยากพี่น้องใบกะเพรานี่มันเป็นยาเลยพี่น้องแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะเพื่อนๆผัดให้เข้ากันค่ะหอมๆพี่น้อง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ้าตักเสิร์ฟได้เลยเพื่อนๆรอชิมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ